สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ ปลูกต้นข้าวโพดมา วันนี้ชนวันที่เจ็ดค่ะ สวยไหมคะ ต้นโตแล้ว เป็นต้นกล้าแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง กระถางนะคะ กระถางหนึ่งมีสามหลุม หนึ่งหลุมหยอด สามถึงสี่ เม็ดค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม วันอาทิตย์นะคะ เป็นเวลา เจ็ด วันเต็ม ถ้าเย็นนี้นะคะ ถึงจะครบ เจ็ด วัน เพราะว่าเราปลูกช่วงเย็น ชนหนึ่ง ชนสัปดาห์หนึ่งพอดีเลย ข้าวโพดของเราโตแล้วนะคะ เด็กๆ อนุบาลสองทับห้าค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์แอปพูข้าวโพดของเรานะคะ สวยมากเลย อยากให้เด็กๆดูนะคะ ต้นสูงมาก ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าของเราจะเป็นยังไงต่อไป สวัสดีค่ะ